สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Let Us Cling Together ใน part ที่ ห้า นะครับนะ ก่อนอื่นเลยผมขอทำการซื้อ skill แป๊บหนึ่งนะ skill ที่เราต้องซื้อก็คือ skill ที่เรียกว่า Support Skill Anatomy เอาไว้สำหรับต่อสู้กับมนุษย์ แล้วทำการติดตั้ง เอาละ ไปกันเลยที่คิซาโร่ อ่าฉันขอเพิ่มตัวละครหนึ่งตัวก็คือ ไว้นี่ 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 มา เคโนบัส ไปกันเลย ที่คริสซาโร่พระผู้เป็นเจ้า ข้านั้นมิเคยเห็นเหล่าคนตายเช่นนี้มาก่อนเลย หมอผีผู้นั้นนำวิญญาณเหล่านี้มากระทำเรื่องพรรค์นี้เช่นนี้เหรอ หลับซะเถิดวิญญาณทั้งหลาย กลับไปสู่อ้อมกอดที่รอพวกท่านอยู่ เป็นไปไม่ได้ บทสวดส่งวิญญาณของข้าไร้ผลอย่างนั้นเหรอ บางทีคงจะต้องทำให้พวกเขานั้นสงบลงก่อน ถึงจะนำพาวิญญาณพวกเขานั้นเข้าสู่ห้วงที่พักพิงได้ ตัวข้านั้นคงจะต้องลืมไปแน่ เพราะครั้งล่าสุดที่เจอกับวิญญาณก็ตั้งห้าสิบปีที่แล้ว อ่า แต่ฟังข้านะ ข้าจะขอแก้ตัวอีกครั้งแล้วกัน อดทนไว้เถิดลีโอนา พวกเรานั้นเพียงแค่จำเป็นที่ต้องการกำลังเสริมเท่านั้นเอง นั่นมันเราผู้ปลดปล่อยพวกเรา พระผู้เป็นเจ้านั้น วันนี้ได้ทรงยิ้มให้พวกเราแล้ว บางทีคนพวกนั้นอาจจะหันคมดาบสู่ท่านก็ได้นะ ท่านผู้เฒ่า ช่วงเวลาแห่งนิทรากำลังรอเหล่าสหายของท่านอยู่ และก็ไม่ใช่การหลับไหลทั่วไป มันคือช่วงเวลานิทราอันเป็นนิรันดร์ยังไงล่ะ และเมื่อพวกเขาได้ตื่นขึ้น ก็จะได้พบกับความน่าหวาดกลัวของการไร้ชีวิต พวกเรานั้นเหลือเพียงแค่ การรอคอยให้อาจารย์นายเบ็ดนั้นกลับมา สั่งสอนให้พวกนั้นรู้ว่าพวกมันนั้นไร้ซึ่งหนทางใดๆ กำจัดโมโดวา เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม อย่างนั้นเหรอ เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง ลุงเอาไม้เท้าไปฟาดผีอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้ว เขาทำการโจมตี อ่า ผีโดยตรง เกินไปช่องหนึ่ง ยิงได้อยู่ เพราะมันมันต่ำกว่าเรา เฮ้ย บล็อกได้ด้วย แก จะมากเกินไปแล้วนะ เราอัพไอ้นั่นมา อ่า สายตีคนมาแต่เราสู้กับผี เอาเถอะ ยังไงมันช่วงแรกอยู่หรอก มันไม่มีผลอะไรเลยสักนิดเดียว ข้าคือดราก้อน มันมีคลาสดราก้อนหรือเปล่าเนี่ยเกมนี้เนี่ย หรือมีรูนแค่รูนเฟนเซอร์เอง อันนั้นคือ Necromancer ใช่ไหมนะ นัก นักผี <laughs> โอ้โห ตีติดขี้ลุงไม่ตายเลยเหรอ เอ็น พี ซี จะมาตายอะไรอย่างนี้เนี่ย แป๊บนึงนะ ฉันขอดูประวัติหน่อยสิ เธอเป็น Necromancer จริงๆด้วยแฮะ เป็นพวกกากาสตานี่ เอาละ ขอทำการโจมตีด้วยธนู เฮ้ย โอ้ เก่งจริงๆเลย ผีเองเหรอ ผีต้องโดนฮิว ไม่ถึงด้วย ฮิวผีไม่ถึง เดินช้าด้วย เอ็ม พี ไม่พอ ก็นึกว่ามันจะกระตุกมาก ก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่แฮะ โอ้ย ตายแล้วนั่นน่ะ ตายได้เลยนั่นน่ะ แทง ต่อยซะแรงเลยนะ ต่อยสักครึ่งหลอดเลย ฮิวตัวเองไปลุง เอาละ ฉันยังไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ขอสู้ ลืมเปลี่ยนอาวุธด้วยแฮะ ซื้ออาวุธมาลืมเปลี่ยนด้วย ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วลืม part นี้ก็ลืมอีกเช่นเคย ไอ้นี่ก็ชอบไปตีลุงเหลือเกินนะ ลุงบล็อกได้ด้วย ฉันขอขึ้นไปที่สูง มันจะได้ยิงต่ำลงมาแบบแรง หลบได้ ผิว ผิวไหว อ่า ฮิวลุงถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึงแฮะ ไม่ถึงก็ฮิวผีแล้วกันนะ ฮิวผี โอ้ย เอ่อ พาราไลสติก มา ฮะ นี่ สตันเลย สิบห้าเลยยังไงเหรอ อุ้ย โอ้ย ดีนะ ฉันไม่รับ damage สิบเอ็ดเลยยังไงเหรอ เฮ้ย ติ้ง ฮะ แค่นี้เองที่ทำอะไรฉันได้ เอาละฉันขอโจมตีด้วยลูกธนู โค้ง โอ้โห นึกว่าตกมาสูงจะยิ่งแรง ที่แท้สโลก็ยิ่งกันได้ โอ้ย มันจะมากเกินไปแล้วนะ เอาละฮิวตัวเองไป ลุง เรามาช่วยชัดๆชัดๆๆเลยนะเนี่ย ไม่ได้มาแบบ อ่า มาร่วมมือกันแต่มาช่วยเหลือแบบสุดๆเลยอะ เอาละฉันขอทำการ เอาผมนึกว่ามันอยู่แนวเดียวกันนี่หว่า โอ้โห มุมกล้อง ตามกลัวไม่ค่อยดีหรอก ต้องอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ ตีหลัง ชั่ว เอาละ จัดการมาเลย ทุบหน้ามัน เอาละมาหลับไปสามเทิร์นแล้ว เออ มันสู้ยากไงพวกผีเนี่ย เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นใหม่ นี่แน่ ตีติดขี้เว้ย ดังนั้นก็ ยิง เออ เหลือ ตีลุงอีกแล้ว บล็อกได้เว้ย เฮ้ย เอ็กโซซิส พี่สาวมี เอ็กโซซิส ด้วย เยี่ยมไปเลย nice ดีนะเนี่ย พี่สาวมี เอ็กโซซิส เนี่ย ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้เลย ฮิวเลยแล้วกันนะ เอาเป็นคนนี่หว่า อ้าเป็นคนนี่ ผมไปฮิวให้เขาทำไมเนี่ย ผมนึกว่าเป็นผี ลืม ลืมขอโทษครับ จริงๆคนเป็นผีมันจะเป็นสีม่วงๆอะเนาะ ตายละ ฉัน ฉันพลาดไปเลยเนี่ย นี่ไง ดันไปฮิวให้เขา เศร้าใจจัง ได้ดอกไม้ด้วย อ่า โอ้ย โถ่เว้ย นี่ฉันโดนเวทมืดแรงขึ้นยังไงเหรอ ไม่เป็นไร ฉันยิงได้ แก้ แก้ตัวใหม่ มันจะตายแล้วแท้ๆ โคตรแย่เลย ฉันก็นึกว่าผีทั้งหมด ต้องจัดการบอสให้มันจบๆไปดีกว่าบ้างเนี่ย โอ้ย เจ็บนะ ขอบคุณมาก ลุง โห ชิบหายแล้ว เอ่อ หนีก่อน ขอใช้ใบไม้ กินใบไม้ก่อน จะได้หาย ยิงดีกว่า ยิงให้ผีมันตายให้พี่สาวจากการชำระล้าง เวน เฮ้ย มันเก่งจังวะ โห ถ้ามันตายแล้วพี่สาวจะชำระล้าง มันจะได้หายไป เชื่อ ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ฮิวก่อน ใครใกล้ตายบ้าง ไม่มีนี่ ก็ฮิวผีไปดิ ในเมื่อกายภาพสู้ไม่ได้ก็ใช้เวทนี่แหละ โอ้ย เดินไม่ถึง เวทมีแค่เนี้ย ฉันต้องไปซื้อเวทให้ตาลุงแล้ว นี่แน่ พระเอกเนี่ยกันเวทได้สูงมากเลยนะ โดนแค่สิบ คนอื่นโดนสามสิบ สี่สิบอะ บ้าหรือเปล่า <laughs> ไม้ฟาด ฮิวดิลุง ฮิวเป็นไหมอะ World of Pain เหรอ โอ้ย อย่า ปล่อยตายไปเถอะ ฉันขอยิงธนู ใส่ยานี่ น่าจะโดนนะครับ มันสูง โอเค เก่งจริงๆนะพวกแกเนี่ย ถามจริงเถอะ ทำมาจากอะไรนะ กันได้ ยิงสวนกลับ นี่ คิดจะสู้กับเคโนพัสผู้นี้ยังไงล่ะ ยิงอัดมาเลย ยายนี่นี่ หกสิบครับ นี่ สู้ไม่ได้ก็สู้กับหัวหน้ามาเลยแล้วกันนะ เก่งจริงๆนะพวกแกเนี่ย อ่า สตันนะดิ เฮ้ย อย่าไปตีกับนักฮิวดิ ไอ้พวกทุเรศ ในเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ฉันก็ขอตีหัวหน้าแกเลยแล้วกัน ชัวร์ อาจารย์นายเบ็ด แม้ว่าข้าจะตาย แต่ข้าก็จะรับใช้ท่านตลอดไป มันต้องสู้อย่างนี้ ตีบอสเลย สู้ลูกน้องยาก ลูกน้องมันฟื้นได้ โถ่เอ้ย ยินดีด้วย คุณได้รับอะไรบ้างอ่ะ คุณได้รับ เอ่อ เซอร์เครส แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะ ใบม่วงๆ เอาไว้ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย หินชุบ แค่นี้เหรอ ได้เจ็ดร้อยกว่า เอ พี อาชีพ แล้วก็ เอส พี ของแต่ละคน คนละแปดสิบสองเองเหรอ ข้าต้องขอขอบคุณเดนิม ผู้ช่วยชีวิตของข้า และต้องขออภัยท่านอาบุนา ตัวข้านั้นสั่งแผนการเฉกเช่นคนตาบอด จึงได้รับผลเป็นเช่นนี้ ข้าได้สูญเสียเหล่าผู้ที่สำคัญต่อท่านดยุกมากมาย ข้าไม่กล้าที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับท่านดยุกได้อีก ข้าควรที่จะขอบคุณท่านซะอีก อย่างน้อยข้าก็ยังมีชีวิตอยู่ พระผู้เป็นเจ้านั้นยังทรงโปรดปรานพวกเราอยู่ มันจะต้องไม่พึงพอใจกับการบุกรุกครั้งนี้อย่างแน่นอน ไอ้เจ้านายเบ็ดนั่น ไอ้เจ้าหมอผีโสโครก ใช่ นายเบ็ดนั้นมันจะต้องซุกซ่อนอยู่ในเมืองที่เน่าเปื่อยแห่งนี้เป็นแน่ มันน่าแปลกที่คนของมันนั้นออกมาจากอเมริกา ข้าคิดว่ามันจะต้องอยู่ที่คอริตานี มันวางแผนที่จะทำอะไรกันแน่นะ ข้าจะต้องเอาหัวมันมาให้ได้ ไม่ว่ามันนั้นจะมีแผนการป้องกันอันใดก็ตาม ข้านั้นจะไม่กลับไปหาท่านดยุกด้วยมือเปล่าหรอก นี่ท่านหมายความว่าท่านนั้นจะบุกเข้าไปด้วยกำลังพลเพียงเท่านี้อย่างนั้นเหรอ เราควรที่จะถอยทัพไม่ก็ไปรวมกลุ่มกันใหม่ดีกว่าหรือไม่ครับ หากเป็นเพียงตัวข้าและเหล่าผู้คนที่เหลือเหล่านี้ ก็คงจะต้องถอยทัพเป็นเช่นนั้นแหละ แต่ว่าท่านลืมเกี่ยวกับพันธมิตรแห่งใหม่ของพวกเราแล้วอย่างนั้นเหรอ มิใช่เช่นนั้น แต่เราไม่ควรที่จะลืมภัยคุกคามจากเกากาสตานี่ เพราะว่าพวกมันนั้นสามารถที่จะมาโจมตีที่อเมริกาได้ทุกเมื่อ แต่ว่าตัวข้านั้นเห็นนะ พวกเรานั้นไม่มีตัวเลือกอื่นใดที่มีความยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าการได้รับความช่วยเหลือจากวีรชนแห่งโกยัต ใช่ ใช่แล้วครับ การที่พวกเรานั้นจะมุ่งหน้าต่อไป หรือว่าจะล่าถอยกลับ ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจได้คือเดนิม วอเต ซาร่า ข้ารู้ว่าพวกเจ้าทั้งสองจะไม่ปฏิเสธและคัดค้าน ถ้าเช่นนั้นก็เตรียมตัวและตัดสินใจ พวกเรานั้นจะทำตามคำสั่งของท่าน ได้ โดนัลโตมาอยู่ในทีม โอเค ใช่ รับเขาสิครับ คนเก่งอย่างนี้ ซาร่า วอลแทร์ โอเค มา เข้ามาให้หมดนี่แหละ เอาละ น่าจะไปเจอกับอาจารย์ในเบ็ดแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็ขอชอบก่อนแล้วกันนะครับนะ ฉันขอซื้อของหน่อยครับลุง ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ แขนเนี่ยมันใส่ได้ไหมเนี่ย สองพันเลยนะ พี่สาวยังไม่มีอะไรเลยเหรอ ฉันขอซื้อเวทหน่อยนะ ลุงคนนั้นมันมีเวทอะไรวะ <laughs> เวทมืดใช่ไหม อ่า World of Pain นี่ไง แรงชิบหายเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนว่าลุงใช้ได้หรือเปล่า ลุงใช้ได้แล้ว อันนี้คือเพิ่ม เพิ่ม อ่า damage ของเวทมืด Paralytic Wave ไม่ชอบว่ะ อันนี้ใช้ Poison Cloud อันนี้เป็น Sleep อันนี้เป็น Charm ไม่ดี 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 ไม่เอา แค่นี้พอละ ปาร์ตี้ ฉันขอ เอ่อ เปลี่ยนอาวุธก่อนนะ ไม่ใช่ เปลี่ยนเป็นกริลส์ เพิ่มอีกนิดเดียวก็ไม่เป็นไร โล่ เดี๋ยวนะ ฉันไม่ได้ซื้อโล่มาแฮะ อาจจะมีโล่ดีๆก็ได้นะ นี่ยังไงล่ะ โล่ เชนเมล เอาละ แค่นี้อย่างนั้นเหรอ ในเมื่อมันมีแค่นี้ ฉันก็ เอาแค่นี้ก็ได้ มา พี่ต้องซื้อ ซื้อ ซื้อของดีๆสักหน่อย ใช่ไหม อ่า นี่มันส่วนไหนวะเนี่ย ใส่เสื้อก่อนแล้วกัน แล้วก็ใส่กางเกง เกงกางเกงนั่ง ไอหมอนี่มันไม่ใส่อะไรเลยนี่หว่า ไม่มีของใส่เลยฮะ เสื้อเครดใส่ให้ใครอ่ะ มันให้นักดูมาต้องสองคนเลยนะ ใส่ไม่ได้อะ เลเวลยังไม่ถึงครับ เลเวลสามอยู่เลย แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ มี point ไม่พอจริงๆด้วยแฮะ เอาละ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ ไปละ บ๊ายบาย